เพื่อความสมบูรณ์ 100% จึงต้องนำรถมาเช็คก่อนส่งมอบทุกคันค่ะ แล้ววันนี้ถึงคิว CLA 250 AMG Facelift ปี 2018
วันนี้นะครับทางธนบุรีพาณิชย์สาขาบางพลัดของเราก็มีการเปลี่ยนท่ออากาศหน้าเครื่องให้นะครับสำหรับคันนี้ โดยรวมแล้วคันนี้เข้ารับการบำรุงรักษาตามระยะทุกครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองครับรถอยู่ในสภาพใช้งานได้ปกติครับ ก็สภาพสมบูรณ์ 100% ครับช่วงล่างลูกหมากอะไรทุกอย่างสมบูรณ์หมดครับธนบุรีพาณิชย์สาขาบางพลัดครับก็เป็นศูนย์บริการตอนนี้ได้รับการโหวตเป็นอันดับหนึ่งของประเทศมา 3 เดือนแล้วครับเป็น service ตามระยะทางพวกนี้นะครับงาน warranty ก็ได้หมดนะครับค้าที่ต้องให้ดูแลก็ยินดีครับยินดีนะครับ
หากท่านไหนกำลังมองหารถมือสองสภาพดีให้ Admire เป็นตัวเลือกแรกของคุณค่ะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็เป็นเจ้าของรถง่ายๆ เพียงปลายนิ้วสัมผัส สนใจโทร 087-509-7878 หรือจะทักมาคุยที่ LINE @admirecar ค่ะ